โอเคครับ ยินดีกับชัยชนะของทางด้านผึ้งหลวงครับ
ขอบคุณครับ
โอ้โห วันนี้นี่ต้องบอกว่าเป็นอีกไฟต์หนึ่งต้องบอกว่าน้ำลายเหนียวคอมาก
ครับ
นะฮะประกบมาเจอกับทางด้านของสิงห์ดำ
ครับ
รู้สึกไงบ้างฮะ
ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้ต่อยขึ้นมาต่อยเป็นคู่เอกแล้วก็ต่อยกับน้องเขาอย่างนี้ครับ น้องเขากำลังฟอร์มสดด้วยครับ
อือหือ
ครับผม
นะ ได้มีการศึกษาเทปมามากมายขนาดไหนฮะ
ก็ศึกษาทุกเทปครับก็ดูทุกทุกเทปที่น้องเขาต่อยวันลุมพินีครับ
อือหือ ตอนที่ประกบมาเนี่ยรู้สึกว่าโอ้โหเราเจอเราเจอกระดูกชิ้นใหญ่แล้ว
ก็ครับผม ก็
ทำให้เราต้องซ้อมหนักมากขึ้นกว่าเดิมไหม
ก็ซ้อมหนักทุกไฟต์อยู่แล้วครับผม
อืมไฟต์นี้นี่เตรียมตัวมาประมาณ
ประมาณ
นานเท่าไหร่ฮะ
เดือนครึ่งครับ
เดือนครึ่งสำหรับไฟต์นี้นะฮะ
ครับ ครับ
ก็โอ้โหแล้วมาเจอสถานการณ์จริงเป็นไงบ้างหนักใจไหม
ครับ ก็ไม่ค่อยหนักใจครับ แต่ว่าต่อยต่อยไปก็มีเจ็บขาก็เลยอันนี้ออกอาวุธไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับ
อืม ได้ข่าวมาว่าก่อนหน้าการแข่งขันในครั้งนี้เนี่ยนางทางด้านของหลวงนี่ก็มีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าอยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะฮะ
ตอนซ้อมก็ติดเข่าไว้ตลอดครับ
นั่นน่ะสิ
ครับ
นะแต่ก็เก็บอาการไว้
ใช่ครับ
ไว้ว่างั้นเถอะ
ครับ คิดว่ามันจะไม่เจ็บครับ
นะ นะพอปะทะไปแล้ว เกมระหว่างยกนี่เป็นไงบ้างรู้สึกว่าเราชกได้ตามแผนที่เราวางไหม
ก็ไม่ค่อยตามแผนเท่าไหร่ครับต่อยไม่ค่อยออกไม่ค่อยออกครับต่อยไม่ได้
เป็นมันเป็นเพราะอะไร
ไม่คล่องครับเตะไปแล้ว มันรู้สึกเจ็บเจ็บขาข้างที่เราชอบเตะด้วยครับ ข้างข้างแข้งหน้าครับ
เออ
ชอบอยู่แล้วครับ
มันก็เลยเริ่มออกได้ไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่างั้นนะฮะแต่ก็พยายามที่จะคุมเกมเอาไว้
ครับ ใช่ครับ พยายามที่จะคุมเกมแล้วก็โดนน้องเขาซ้ำเตะเข้าไปก็ ก็เจ็บขึ้นไปอีกครับ แต่ว่าก็ทนครับ
อ่าฮะอ่าฮะก็ไฟต์นี้สังเกตว่าเราไม่พยายามที่จะเน้นปะทะเต็มที่เท่าที่ควร
ใช่ครับ เพราะว่าไฟต์นี้ผมมาเอาชนะ ถ้ามีจังหวะปิดเกมค่อยปิดครับ
อือหือแบบว่าชกเพื่อชนะ
ครับ
ผ่านไปสองยกเนี่ย รู้สึกไงว่า ตอนนี้ยังชนะอย่าง
ก็ผ่านไปสองยกก็คิดว่าชนะแล้วครับ ยกสุดท้ายก็เตะเตะไปเลยครับ ถ้ามองมองหาจังหวะปิดเกมมันก็ยังไม่มีครับ เพราะว่าน้องเขาก็ทนแล้วก็แข็งแรงด้วยครับ
อาวุธน้องเป็นไง
โอ้น้องก็หนักอยู่ครับ
หนักอยู่เอาเรื่องเหมือนกันนะ
เอาเรื่องเหมือนกันครับ
เออนะฮะตอนที่ชกครบยกแล้วเนี่ย มั่นใจเลยว่าชนะ
ก็มั่นใจอยู่ครับว่าชนะแล้ว
อืมฮะพูดถึงภาพรวมพอใจหรือไม่พอใจการชกของตัวเองวันนี้
ไฟต์นี้ไม่พอใจครับ ผมยังยังไม่ดีเลยครับ ต้องปรับกลับไป
ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าอาการบาดเจ็บของเรา
อ่าครับผมก็ไม่อยากพูดครับเดี๋ยวว่าแก้ตัวครับ
นะฮะนะแต่ว่าก็มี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 การบ้านที่ต้องกลับไปแก้ไขอีกเยอะเหมือนกัน
ใช่ครับมีกับการบ้านกลับไปแก้ไขอีกเยอะเลยครับ
อย่างเช่น
การออกอาวุธการป้องกันตัวก็ยังไม่ดีครับ ก็ยังโดนเหมือนเดิมครับเพราะเป็นนวมเล็กด้วยครับ มันโดนง่ายนะครับ
อือหือ อืมยังยังชกเสร็จวันนี้นี่ เจ็บหนักกว่าเดิมไหมหรือว่าไงฮะ
ก็
หัวเข่า
เจ็บเจ็บอยู่ครับ
นะก็ต้องไปซ่อมร่างกายพอสมควรเหมือนกัน
ใช่ครับ ครับผม
นะฮะเป้าหมายของวันลุมพินีที่ผึ้งหลวงวางเอาไว้ แน่นอนว่าคงยังเป็นเรื่องของการได้สัญญา
ใช่ครับ
ตอนนี้คิดว่าตัวเองนี่คู่ควรในการได้สัญญายังฮะ
ก็ทำต้องฟอร์มฟอร์มให้สวยกว่านี้ครับ แต่อีกไม่ไม่ไม่หลายไฟต์เลยครับ ต้องเป็นของผมครับสักวันครับ ผมก็รออยู่ครับ
อืมนี่คือเป้าหมายเราต้องไปให้ได้
ใช่ครับเป้าหมายของผมครับอันตอนนี้คือเป้าหมายของผมคือวันใหญ่ครับ
วันใหญ่นะ เราเราชกวันลุมพินีนี่มากี่ครั้งแล้วฮะ
แปดครั้งครับ
ผลงานเป็นไง
ชนะเจ็ดครั้งแพ้หนึ่งครั้งครับแพ้น้องเจ้าเสือใหญ่ครับ
โอ้โห แพ้เจ้าเสือใหญ่
ครับ
เดี๋ยวคิดว่ามันน่าจะมีโอกาสได้ตามไปเอาคืนบ้างไหม
ก็ก็แน่นอนครับ ผมก็ยังอยากต่อยกับน้องเขาอีกสักครั้งครับ
อีกสักครั้งหนึ่ง
ครับผม
เพราะงั้นอยากจะถามย้อนกลับไปในไฟท์ที่เราแพ้ให้กับเจ้าเสือใหญ่ครับ
นะ
ครับ
มันมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นครับ
ก็วันนั้นในใจคิดว่าจะจะปิดเกมน้องเขานะครับ
อืม
พอเราออกแข้งไปเขาก็มีอาการจุก พอเราต่อยหมัดไปเขาก็เมา ผมก็เลยว่าจะค่อยปิดเกม แต่โดนน้องเขาดักหมัดสวนมาครับน้องเขาสวนหมัดมาวู่วามใจร้อนไปหน่อยครับ
ก็คืออาจจะเป็นเพราะว่าเราเราใจร้อนมากเกินไป
ครับถ้าออกอาวุธออกแข้งไปเรื่อยออกหมัดออกศอกไปเรื่อยก็น่าจะได้ครับ
อืมไม่ทราบว่าวันนี้ได้ดูฟอร์มการชกของทานซินไหมครับ
ที่ต่อยกับไทยอะ
นักชกพม่าที่ต่อยคู่ก่อนหน้าคุณเนี่ย ชนะน็อกไทยอ่ะได้ดูไหม
ไม่ได้ดูครับ
ไม่ดู
เพราะว่าผมเข้าไปรออยู่ข้างใน
แต่เคยดูเขาไหมฮะ
เคยดูไฟท์ที่แล้ว
อืมสมมติสมมติสมมติ สมมติถ้าเกิดทางวันประกบให้เจอกันคุณคิดว่ายังไงครับ
ก็ผมเขาประกบให้ผมก็พร้อมเสมอครับใครก็ผมพร้อมต่อยทุกคนครับ
อือฮึนักชกคนนี้นี่ดูแล้วมีอะไรน่ากลัวครับ จากไฟต์แรกที่เราดู
เขาก็มีลูกแข็งแรงแข็งแกร่งครับ แล้วก็มีหมัดทนครับทน
โอ้โหลูกถึกทนนะเนาะ
ครับพม่าเขาสายทนอยู่แล้วครับ
อืมที่
นะครับเอ่อไฟที่จะว่าไปแล้วเนี่ยนะฮะก็มีมีกองเชียร์ของทั้งสองฝ่ายเนี่ยมากันเยอะเลยทั้ง
ครับ
ทั้งสิงห์เด่นก็มีถึงดังก็เยอะของเรานี่ก็เยอะ แต่ว่าของเราเนี่ยกองเชียร์สมหวัง
ครับ
คุณอยากจะบอกอะไรกับกองเชียร์คุณบ้าง
ก็ขอบคุณเอ่อทุกคนที่มาเชียร์ทั้งในสนามแล้วก็ทางบ้านนะครับ แล้วก็ทางโทรศัพท์ทางอะไรทุกอย่างทุกที่ครับก็ขอบคุณมากครับ ไฟต์หน้าผมก็จะทำให้ดีกว่านี้ครับ ผมจะกลับไปพัฒนาตัวเองทุกไฟต์ครับ
อืมมันมันมีกระแสเกี่ยวเรื่องของในโลกโซเชียลได้พูดถึงก่อนหน้าการชกของคุณเนี่ยนะฮะอาจจะมองว่า เอ้ย
เพราะว่า
หลวงไม่รอดแน่ หรือว่าอะไรลักษณะแบบนี้ได้ได้ยินไม่ได้เห็นบ้างไหม
เป็นวันไม่ได้
ก็เห็นครับ
รู้สึกไงบ้างกับกับคำเหล่านี้พวกเกรียนคีย์บอร์ดทั้งหลายแหละ
ก็ไม่เป็นไรครับ ผมก็เขาติชมได้ครับ ผมก็จะพัฒนาตัวเองแล้วก็ต้องทำตัวเองให้ดีครับ ไม่ไม่ ไม่ว่าเขาไม่ได้ครับ
ก็ก็ไม่ได้คิดมากอะไรกับพวกพวกนี้
ก็ไม่ได้คิดมากอะไรครับ ครับ ต้องทำ
ถือถือว่าเป็นคำชม
ครับ เราก็ต้องทำให้เขาให้ดูว่าเราทำได้ครับ
อ่าเอาผลงานไปอุดปากเขาดีกว่า
ครับ
นะครับผมนะ เอายังไงก็ขอให้หลวงนะฮะโชคดี แล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับได้สัญญาวันในอนาคตอันใกล้ครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ